ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้ทะเลเดือดไทยนี้รักสงบแต่ก็รบไม่ขาดสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาเกาะติดสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากับเขมรกันในวันนี้เช้ามืดเนี่ยมีเรื่องด่วนเรื่องช็อกเกิดขึ้นอีกแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ล่าสุดผมก็มีรายงานออกไปแล้วนะครับกับกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและก็ตราดเนี่ยมีการประกาศกฎอัยการศึกในบางพื้นที่ทั้งจังหวัดจันทบุรีและก็จังหวัดตราดเนื่องจากอาจจะมีหน่วยข่าวกรองเสิร์ฟข่าวมาบอกว่าตอนนี้เขมรนั้นพร้อมที่จะรุกน่านน้ำไทยเรากับบริเวณเกาะกูดโอ้โหตอนนั้นผมเองก็ไม่คิดจริงๆว่าเขมรจะกล้าเพราะด้วยศักยภาพของทัพเรือไทยเรากับเขมรนั้นต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่แล้วครับในวันนี้เวลาตีห้ายี่สิบนาทีในช่วงเช้ามืดของวันกลายเป็นว่าทหารเรือไทยกับทหารเขมรมีการปะทะกันโซนบ้านชำรากจังหวัดตราดหลังจากทหารกัมพูชานั้นเปิดฉากการโจมตีเรียกว่าบุกเราก่อนเปิดเราก่อนงานนี้ทหารไทยเราจะยอมไม่ได้โดยในก่อนหน้านี้ครับกองทัพบกกองทัพภาคที่สองของไทยเราก็มีการโพสต์ให้กำลังใจกองทัพเรือนะครับว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไมล์ทะเลไทยมีนาวีเฝ้าอยู่ข้าศึกเขมรเนี่ยเตรียมที่จะเข้าระดมการโจมตีแนวรบแต่ว่าไทยเราก็รอรับส่งกำลังใจให้กับลูกประดู่เนี่ยแหละครับเหมือนฝั่งของกองทัพเรารู้ได้ว่ายังไงเขมรก็โจมตีในวันนี้ช่วงเช้ามืดของวันนี้อย่างแน่นอนมีการโพสต์ส่งกำลังใจกันต่างๆนานาซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับทหารเขมรเองไม่ได้มีการเกรงกลัวไทยเราเลยทั้งที่เพิ่งประชุม ยู เอ็น ไปหมาดๆเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาหยุดยิงแต่ว่าคราวนี้ยังไงก็ไม่หยุดยังไงก็ไม่ยอมไทยเราก็ไม่ต้องยอมครับเพราะเขมรเขาไร้เหตุผลจริงๆการที่จะมาปะทะกันในโซนทางทะเลหรือจังหวัดตากจังหวัดจันทบุรีเนี่ยซึ่งมันไม่เกี่ยวกับข้อพิพาทในแนวชายแดนสี่จังหวัดก่อนหน้านี้เลยมันห่างกันเป็น หนึ่งพัน ไมล์ทะเลโดยก่อนที่เขมรจะมีการโจมตีครับก็มีภาพปรากฏออกมาว่าทหารของกัมพูชานั้นกำลังขุดหลุมตั้งปืนกลบริเวณจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชาซึ่งก็ติดเขตแนวชายแดนกับไทยเรานะครับและและก็ในเดือนมิถุนายนต้นเดือนมิถุนายนนั้นเหมือนเขมรมีการเตรียมพร้อมมาก่อนแล้วซึ่งมีการซ้อมรบทางทะเลครับตรงข้ามกับเกาะกูดโดยตอนนั้นเนี่ยกองทัพเรือของไทยเราก็มีการประเมินว่ายังไงก็ไม่กระทบพื้นที่ของไทยและยังย้ำมุ่งเน้นว่าจะรักษาอธิปไตยในดินแดนที่ยึดถือไว้คราวนี้คงต้องบอกว่าเขมรไร้เหตุผลจริงๆครับอย่างที่ผมบอกแหละมันไม่ใช่พื้นที่พิพาทเลยครับกลับมีการยิงเกิดขึ้นและตอนนี้กองทัพของไทยเราก็คงไม่มีความจำเป็นใดๆครับที่จะต้องใช้หลักเกณฑ์ตั้งรับเราต้องตอบโต้เขาไปบ้างและผมเองก็ขอเรียกร้องให้จัดการขั้นเด็ดขาดรวมถึงรวดเร็วเพราะว่าทุกวินาทีเนี่ยคือชีวิตของทหารไทยเราครับซึ่งการที่เขมรบุกโจมตีเราเร่งรีบแบบนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเหตุผลมาจากการประกาศกฎอัยการศึกของเราเนี่ยแหละครับเนื่องด้วยกัมพูชาเนี่ยกำลังใช้อาวุธรุกรานเข้ามาในราชอาณาจักรไทยตลอดแนวชายแดนกองบัญชาการทัพเรือเองก็ต้องป้องกันชายแดนจันทบุรีแล้วก็ตราดที่ติดแนวชายแดนกับเขมรประกาศกฎอัยการศึกในทันทีเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันอีกครั้งหนึ่งกับจังหวัดที่ประกาศรวมถึงอำเภอที่ประกาศนะครับก็มีจังหวัดจันทบุรี ในโซนอำเภอเมืองจันทบุรีครับอำเภอท่าใหม่อำเภอมะขามอำเภอแหลมสิงห์อำเภอแก่งหางแมวอำเภอนายายอามอำเภอเขาคิชกูฏส่วนจังหวัดตราดเองครับก็มีอำเภอเขาสมิงซึ่งเราเองก็พร้อมที่จะปกป้องผืนแผ่นดินไทยไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือว่าทางทะเลตอนนี้ทัพเรือของเราเนี่ยก็มียุทธการสั่งหมู่เรือพิฆาตซีลอากาศยานจัดทัพป้องชาติเต็มกำลังแบบนี้ต้องส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับทหารไทยทุกนายทหารกล้าไทยทุกนายไม่ว่าจะทางบกทางอากาศเราต้องยึดมั่นและรักษาอธิปไตยของไทยไว้ให้ได้นี่ก็คือสถานการณ์กองทัพเรือล่าสุดที่ผมนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันปะทะกันตั้งแต่เช้ามืดในช่วงตีห้ายี่สิบนาทีส่วนในฝั่งของทางบกกันบ้างนะครับก็เรียกว่าตอนนี้เราสามารถยึดพื้นที่หลักสำคัญได้เป็นระยะนะอย่างภูมะเขือเนี่ยเราก็สามารถยึดได้แล้วในเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีซึ่งสถานการณ์สู้รบชายแดนสี่จังหวัดทั้งสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์และก็อุบลราชธานีตอนนี้กองกำลังของเขมรเนี่ยยังคงพึ่งยุทธวิธีผลักดันทหารราบพยายามที่จะก้าวสู่ตำแหน่งพื้นที่มั่นของไทยเราครับในพื้นที่ช่องบกเองหน่วยกัมพูชาพยายามยึดเนินสี่หกเก้าแต่ไทยเราก็ยังยื้อไว้อยู่ส่วนช่องอันมาครับพื้นที่นี้เนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมของไทยได้แล้วแต่ก็มีการปะทะกันซึ่งก็ลดลงเป็นอย่างมากนะส่วนพื้นที่ซัมแตครับร่างของทหารเขมรเองก็ยังอยู่กับการโจมตีแบบต่อเนื่องยังเอาออกมาไม่ได้ซึ่งมีรายงานออกมาว่าทหารเขมรเนี่ยเสียชีวิตไปมากกว่าหนึ่งร้อยนายส่วนในพื้นที่สัตตโสมเนี่ยฝั่งเขมรเองก็ได้รับความสูญเสียอย่างหนักที่เสียชีวิตเยอะมากนะครับเพราะไทยเรามีการระดมปืนใหญ่ เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยเข้าถล่มรวมถึงพระวิหารตรงวัดแก้วครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องในเขตโดยรอบแนวชายแดนส่วนตรงภูมะเขือเนี่ยไทยเราก็กำลังดำเนินการยุทธศาสตร์เพื่อรักษาความปลอดภัยของภูมิประเทศที่สำคัญตรงนี้เรายึดได้ไปที่เรียบร้อยหรือว่าจะยังมีวัดตากวยครับกองกำลังของเขมรพยายามที่จะขึ้นมาโจมตีไทยเราแต่ก็ยังไม่สำเร็จส่วนวัดตาเหมือนทมกองกำลังเขมรก็ถอยออกจากพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยเพราะตอนนี้ทหารเรารุกคืบหนักซึ่งฝั่งของเขมรเองครับมีการระดมปืนใหญ่มีการระดมรถถังมากถึงสี่สิบคันนะเข้ามาตลอดแนวพื้นที่ชายแดนของไทยเรากับสี่จังหวัดซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปครับตอนนี้ภูมะเขือเราสามารถยึดได้ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีของเมื่อวานแต่ว่าต่อมาก็ยังมีการปะทะจากการโจมตีระยะไกลของกัมพูชาด้วยปืนใหญ่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และกระเช้าบางส่วนเนี่ยยังไม่ถูกทำลายถึงแม้ว่าเราจะทำลายไปแล้วบางส่วนแต่กระเช้าของเขมรเองก็ยังเหลืออยู่ในการส่งกองกำลังโดยล่าสุดของการโจมตีในพื้นที่ทางบกนะครับเวลาตีสามสามสิบนาทีเขมรเองก็มีการเปิดฉากโจมตีภูมะเขือถือว่าคาบเกี่ยวกันมากๆกับตำแหน่งกองทัพเรือของไทยเรานะครับที่โซนทางทะเลนั้นเขมรก็เปิดฉากการโจมตีในเวลาตีห้ายี่สิบนาทีแต่ก็อย่างที่บอกครับจากข่าววงในของรบพิเศษแนวหน้าอีกพื้นที่หนึ่งที่มีการยืนยันออกมาว่าเขมรตอนนี้เนี่ยเสียชีวิตเยอะมากไม่ต่ำกว่า ส ร้อย สามร้อย รายเลยทีเดียว จากการที่โดน เอฟ สิบหก ของไทยเราเข้าปะทะโดนปืนใหญ่รถถังของไทยเราเข้าปะทะรวมถึงทหารราบไทยเราเนี่ยการรบมียุทธวิธีไม่เหมือนกัมพูชาครับที่ยุทธวิธีของเขานั้นเหมือนฮุนเซนเนี่ยส่งทหารเพื่อเสียชีวิตอย่างเดียวเลยไม่ได้สนใจหลักมนุษยธรรมแต่อย่างใดส่วนการประชุมของ ยู เอ็น นะครับเรียกว่าตอนนี้ดุเดือดมากๆท่ามกลางความขัดแย้งในแนวชายแดนก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะจบนะการที่ ยู เอ็น เข้ามาไกล่เกลี่ยแล้วอาจจะมีการเจรจาหยุดยิงเนี่ยแต่มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับซึ่งล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศของไทยเราก็มีการขอบคุณประธานอาเซียนสำหรับข้อเสนอหยุดยิงพร้อมกับบอกว่าไทยเนี่ยพิจารณาเห็นด้วยอย่างยิ่งแต่ว่ากัมพูชาไม่จริงใจทำให้คนไทยตกอยู่ในอันตรายครับและก็ย้ำว่ารัฐบาลไทยเรามีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยจนถึงที่สุดอย่างไรก็ดีฝ่ายกัมพูชานั้นยังคงโจมตีไทยอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันโดยไม่เลือกเป้าดังนั้นตามข้อเท็จจริงแล้วการหยุดยิงใดๆต้องมีเงื่อนไขที่เหมาะสมและก็สอดคล้องกับสถานการณ์ในพื้นที่โดยฝ่ายไทยเนี่ยให้ความสำคัญในลำดับต้นๆกับความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและในขณะนี้การกระทำของฝ่ายกัมพูชายังคงทำให้พี่น้องประชาชนไทยเราตกอยู่ในอันตรายนี่เป็นกระทรวงการต่างประเทศนะครับที่ออกมาขอบคุณอันวาประธานอาเซียนจากมาเลเซียที่ส่งข้อเสนอหยุดยิงระหว่างทั้งสองชาติแต่ว่าไทยเราเองก็บอกว่าเขมรนั้นยังไม่จริงใจยังไม่ได้ยังไม่เอาส่วนกัมพูชาเองครับในการประชุม ยู เอ็น เนี่ยโดยทูตกัมพูชาเองครับก็ประกาศกลางที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ยู เอ็น นะเรียกร้องให้ไทยหยุดยิงทันทีแบบไร้เงื่อนไขหลังจากสถานการณ์สู้รบลุกลามอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่สองโดยตอนนั้นครับไร้เสียงตอบโต้จากฝั่งไทยหรือว่าชาติสมาชิกอื่นๆในทันทีเขาไม่ได้เห็นอกเห็นใจกัมพูชาเลยนะครับที่โจมตีไทยเราก่อนหลายข่าวหลายสื่อหลายประเทศเขารู้ว่ากัมพูชานั้นโจมตีไทยเราก่อนซึ่งจะมาบอกว่าให้ไทยเราหยุดยิงแบบไร้เงื่อนไขมันเป็นไปไม่ได้นะครับเราเหนือกว่าทุกอย่างนะทางอากาศเราก็เหนือกว่าทางทะเลเราก็เหนือกว่าในทางราบเนี่ยเอออาจจะสูสีกันหน่อยแต่อาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเราแม่นยำกว่าเราดีกว่าเขมรแน่นอนและก็ยังไม่รู้เหตุผลที่ฮุนเซนนั้นกล้าประทะไทยเราแต่ผมคิดว่าสิ่งที่ฮุนเซนต้องการจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่การสู้รบแนวชายแดนแน่นอนครับแต่ว่าคือการกำจัดทหารที่อาจจะไม่ภักดีต่ออำนาจของตระกูลฮุนเซนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฮุนเซนลดงบประมาณของกองทัพอย่างมีนัยสำคัญและก็โยกเงินส่วนใหญ่ไปสร้างกองกำลังพิเศษที่มีเฉพาะคนใกล้ชิดเท่านั้นที่ได้ใช้อาวุธที่ทันสมัยทหารกัมพูชาตอนนี้เนี่ยไม่มีโอกาสแม้แต่จะได้สัมผัสอาวุธเหล่านั้นเลยแต่ว่ากลับถูกส่งไปแนวชายแดนทั้งที่อาวุธเนี่ยมันเก่ามากนะครับด้วยคำว่ารักชาติบังหน้าและล่าสุดตอนนี้ฮุนเซนก็ส่งกองทัพเรือมาปะทะทั้งที่ไม่มีข้อพิพาททางทะเลกับไทยเลยเรือรบก็ยังไม่มีพร้อมแต่ว่านายพลกับกำลังพลเนี่ยกลับถูกสั่งให้ออกหน้าเพื่อที่จะไปเสียสละถือว่าแปลกเกินไปจริงๆนะครับและก็ชัดเจนว่านี่ไม่ใช่สงครามเพื่อประเทศชาติ แต่ว่าคือสงครามเพื่อรักษาอำนาจของตระกูลฮุนเซนที่ไม่มีผู้นำในโลกคนไหนเนี่ยจะบ้าเลือดถึงขนาดส่งลูกน้องของตัวเองไปรบทั้งที่ดูแล้วเนี่ยศักยภาพสู้ไม่ได้และประเทศเล็กอย่างกัมพูชาเองประชาคมโลกอาจจะไม่ได้ใส่ใจแต่ว่าความจริงก็คือฐานกัมพูชากำลังถูกใช้เป็นเหยื่อในเกมอำนาจของคนคนเดียวเท่าที่ดูในการรบในวิดีโอหลายๆวิดีโอเนี่ยก็รู้ได้ว่าศักยภาพไทยเราเหนือกว่ามากทั้งทางบกทางอากาศและก็ทางน้ำซึ่งหลังจากนี้ต้องติดตามความคืบหน้าแล้วก็อัปเดตสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขมรจะรุนแรงได้สักกี่น้ำมาคอยดูมาติดตามกันที่สำคัญไปกว่านั้นครับต้องส่งแรงใจแรงเชียร์กำลังใจให้กับทัพแนวหน้าทั้งทางบกและก็ทางอากาศรวมถึงทางน้ำสามเหล่าทัพที่จะเป็นรั้วของชาติให้กับไทยเราได้รวมถึงพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในพื้นที่ด้วยประเมินสถานการณ์กันดีๆถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆมันหนักหน่วงต้องอพยพในทันทีรักษาชีวิตของเราเอาไว้ก่อนก็ขอส่งกำลังใจณที่นี้ด้วยนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับการปะทะแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยและถ้าหากคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย